เอ้า สวัสดีครับ เตียงคำ
เออ
โอ้ย เราต้องมีโอกาสได้เจอกันบ้างครับ
เตียงคำนากาย ไฟ
ครับ
สูงมาเนี่ย
เออ อยู่บ้านชื่ออย่างนั้นนะไออะไรนะ Amazing นากายอ่ะ นั่นแหละครับ ครับครับน่าไปแวะนอนคืนขึ้นไปหลักซาว ครับครับแล้วเดี๋ยวกลับมาอีก ครับ
เป็นบ้านเมียเลย
อ๋อ
กินเพื่อ
ครับครับ เดี๋ยวมาอีกครับ วีซ่าจะหมดครับ ก็เลยต้องกลับก่อน อีกสามครับอีก3 มื้อนี่แหละครับ ครับครับ
ก็ต้อยกับ สำน้องนุ่งผู้เรื่องแหละ
ครับบ่าวต้อยล็อกคอผมมาประจำเลยครับ ตอนนี้ครับลำบากมากครับตอนนี้ <laughs> โอเคครับ โอเค ครับ
โอเคครับ
ครับ
น้องๆเนี่ย โอ้ยิ้มงามๆเนี่ย
เออยิ้มงาม
น้อง น้องนิ่มน้องนิ่มบอกต้องมาถ่ายน้องให้ได้เด้อ
มาได้เด้อ
บอกแล้วมาให้ได้ได้เด้อ
อ้าวมือ
อ่ะ
กำลังว่าสิซื้อเอาตัวนี้แหละไปถ่ายน้องน่ะ
โอ้ ชนะเอ้าลดราคาเหลือ13,000
ใช่ Action 5ลดราคา
มันเอาเลยไหม
แต่ใน Shopee นะไอ้7 เดือน 7 9 เดือน 9เหลือแค่8,000 9,000กว่าเองนะ
เราไม่กล้าเอา
ไม่ของแท้เลยของจากศูนย์เลย
เสียง มันเสียง เพราะว่ากับร้านมัน
อ๋อซื้อกับร้านมันนั้นกว่าใช่ไหม
service ได้ มันเคลมได้
ถ้าว่าเอาแต่ตัวกล้องก็ประมาณ8 10,000กับ800
เออ มันลดราคา
โอ้ยเอา combo เลย เอออย่าลิ้นนะของเด็กน้อยนะ ลิ้นของผู้ใหญ่รถ เดี๋ยวเพื่อนเสียตังค์
<laughs> อย่าให้เพื่อนเสียตังค์
Action 5แต่ว่ามีแค่ก้อนเดียวเนาะ
โอ้ย standard ที่เนาะ แบตก้อนเดียว standard ว้าว
แต่จริงๆนะแบตก้อนเดียวของ Action 5อยู่ได้วันหนึ่งเลยนะ อยู่ได้มื้อหนึ่งเลย
แต่พูดถึงว่าผมกับเตียงคำนากายเนี่ยไปออกชนบทมันไม่มีไฟฟ้า
อ๋อแบบนั้นไม่ได้ต้องเติม
เออ ต้องเอาสาม
ต้องเอาสาย ต้องพกติดแบบ
เอาสามโลดออกอันบัวลพานะ เออเออเอาดาวดาวไว้ก่อนติดไว้ก่อน
เฮ้ย เมื่อไหร่จะได้มีโอกาสพาผมไปตาดเซียงลือบ้างเนาะ
พาแต่ปีเตอร์ไป
ช้าแต่ปีเตอร์แล้วไปแต่ปีเตอร์
พาน้องนิ่มไปตาดเชียงลือเลยเด้อ
เออ
อัปเดตดู
นี่ครับทุกคนเราจะสนุกสนานสวัสดีใน YouTube ด้วยครับ32คนนะ
ท่านบิ๊กคาเมล่านี่บิ๊กคาเมล่าไอ้
แม่นโอ้มือสุดท้าย
โอ้ จาก37,000เหลือ29,000ของไอ้อันนั้นบอกไอ้ซีโปบอกฮะ
มินิ4 Pro
เหลือ 29,000
ถูกมากอะ
ทุกกระปุก ทุกตู้เซฟซื้อเลย ถ้าร้านใหญ่เขาลดตลอดร้านบิ๊กก็ไม่ได้กับร้านบานาน่า
ตอนนี้ผมก็ซื้อบิ๊กคาเมร่า แต่เย็นๆยอดตกอยู่
โอเคโอเค
แต่เย็นๆยอดตกอยู่ รายได้ไม่มี
โอ้อะไรโดนมาบิน
เนี่ยตรงนี้สวยมากเลยบินรอบวงกลม
เอาเดือน
อย่างนา
ตุลาก่อนก็ได้ เพราะว่าไอ้น้อง
ผมยังรอ FC อยู่นะครับทุกคนนะอยากได้โดรนเหมือนกันนะทุกคน ตอนนี้ไลฟ์สด YouTube อยู่
อ้าว
คนดู30กว่า
มันไม่บอก นินทาคนอื่น
นินทาใครเลย
<laughs>
ได้ยินหมดแล้วนี่
ลบลบลบ
ได้สุกแล้วบ่
ยังโอ้ยบุสูงง่ายเนาะ
มันนะ ใครละ
กินของหวานก่อนเนาะกินของหวานโชว์ก่อนโอ้น้องซุปน้องซุป
เออน้ำก้อนละลายหมดแล้วมั้งมาถึงนี้
น้องซุปก็เสร็จละ
เขาใส่น้ำก้อนมามันน่าจะละลายหมดแล้ว
เลย
โอ้ขึ้นมาก่อนป้า
ของหวาน เอา
โอ
นั่นแหละ
ของหวานให้พ่อเฒ่ากินด้วยนะ
้หวานบ่
น้ำหวาน
ขึ้นมากินของหวานนะ มันหมูไม่ง่ายหรอก
โอ้ยมีคนจำได้ว่าเป็นนางเอกอาบน้ำ โอ้โห
ร้าน
คลิปดังกันนะ โอ้ FC มาเม้นบอกว่า
เจ้าตัวยังแชร์ที่ตัวเอง
มัก นางเอกอะไร นางเอก ไม่ธรรมดา
อาบไปสักพักก็ทิ้ง
ครับ
หาบขึ้นกลางบ้านน้องซุก
เออ
ผมพาไปทำคอนเทนต์ที่บ่อน้ำก็ได้ ถ้าไม่หาไป
เออ
ให้น้องพาไปดูบ่อน้ำได้
ไอ้แค่ทางมาเมื่อกี้ก็เกือบไปแล้วผมเกือบได้ลงไปในน้ำแล้ว
เพราะว่ามันอยู่ริมถนนใหญ่
อ๋อ
เห็นไหม
ไอ้ตรงที่เราขับผ่านมานั่นเหรออ๋อ
เออที่เป็นไม้ ไม้ผุดขึ้นมาตรง
ให้น้องสุกไปหาบได้ไหม
ให้พาไปดูบ่อน้ำ
เอาพาไปดูบ่อ
ให้น้องนิ่มพาไปดูบ่อน้ำ
เลยสร้างโกนนะบ่
เมื่อคืนผมก็ชาร์จแบตเยอะนะทำไมแบตมันหมดเร็วจัง แบตหมดเร็วมากเลยผมก็ชาร์จเต็มแล้วเมื่อคืนมี30 กว่าเปอร์เซ็นต์
ถูก
เขาแดงอยู่
มีเข้าแบงค์มาหรอโอ้เดี๋ยวค่อยไปชาร์จนะ
บ่อรถ
พอแล้วว่ามาหุงซิ
โอ้ยออกตำรวจเตรียม ตลอด
แล้วก็อยู่บ่อรถนะไม่ยอมติดมาถึงนี่เลยนะ
นะ
จะไปตำแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อถ้าตำเอามาตำตรงนี้นะ
ให้ป้า สุกก่อน
กินของหวานก่อน
เอากินของหวานก่อน
อันนะไล่แน่อันนี้นะตก
นางเอกอาบน้ำ
จำได้ไหม
เออลืมหิ้วน้ำหิ้วอะไรมาแบบหลายๆเนาะ
เออนะมองก่อนนะ
ขนมหวานนะครับ
โอ้เสิร์ฟน้ำก้อนสิแต่แซ่บเนาะ
ก็เขาใส่น้ำก้อนมาด้วยแต่มาถึงนี้น้ำก้อนก็กลายเป็นน้ำเปล่าไปแล้ว
ละลายมันเนาะ
ละลายไปแล้ว ไม่ละลายก็กระเด็นตกไปบ้าง ปลาเกือบกระโดดออกจากถุงไปแล้ว
เคยมีนะคนซื้อไอติมไอศกรีมไปฝากลูก
กลับถึงบ้าน
ใส่กระติบข้าว
อ๋อใส่กระติบข้าวไว้
ไปถึงบ้านเปิดเหลือแต่ไม้
เลยทำไมน้ำย้อยไปบนตลาดทาง
แม่ค้าโกหก
โกหก
แม่ค้าหลอก
ว่า หลอกขายไอติม
เรา ได้สอบตอนถอด
มักบอกขนม แบบเนี้ย
มักกินของหวาน
พี่ก็มักกินของหวานนะ
น้ำตาล กินเลยน้ำตาล
งั้นเราแสดงว่าเรามักเหมือนกัน
ใจตรงกัน
ใจตรงกัน เราจะหวานปลายไปด้วยกัน
ตอนมีขาผมเดินไปซื้อประจำ
พอดีขาผมเดินไปซื้อประจำตอนนี้ไม่มีขาก็ยังกินอยู่เลย
เหลือแขน
เหลือแขนอย่างเดียว
ตอนมีขาผมอุดหนุนร้านนี้ประจำ
แต่แซ่บอะไร
แบ่งๆด้วยที่ไม่รู้ว่าต้องซื้อมากี่ถุงนี่ก็นั่นแหละ
แต่แซ่บ
นั่งนั่งก่อน
เดี๋ยวไม่ใช่อะไรซื้อมาให้ FC เขาได้คอมเมนต์ด่าพี่ว่าซื้อมาไม่ครบคนอีกแล้ว
โอ้กินน้ำเดียวมันจังแซ่บ
น้ำกันมันทั้งแซ่บน้อง
พี่ทำคอนเทนต์ไงแบบซื้อของมาน้อยๆแล้วแบบไม่พอคนให้คนมาคอมเมนต์ด่า คือเข้าป่าเข้าดอยมันไม่รู้ไงบางทีแบกมามันก็ลำบาก เอาจริงๆนะมันแตกไปถุงหนึ่งนะไม่ว่าหล่นไปถึงหรือเปล่าไม่รู้อ๋อน้ำ ไอพี่ซื้อเป๊ปซี่มา เป๊ปซี่ลอยไปข้างทาง บางคนก็ไม่รู้คิดว่า หน้าปากซอยมีเซเว่นอยู่ เขาไม่รู้ว่าในป่าในเขามันลำบากขนาดไหน วันหลังผมจะ ต้องติดกล้องแบบถ่ายตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางนะ ก็เขาก็ไม่ดูอีกนะถึงอย่างนั้น ยอดเลยครับ
ปกติก็มักกินของหวานอยู่
สวัสดี 46 คนนะครับ
มักกินของ
ดีช่องทาง
ซื้อเมื่อกี้
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สาวเพชรอย่างกิน
รสต้อง
กดช่องก่อนหน้านี้กำลัง ทำ ตำบักหุ่งนะครับ
ของหวาน กินของหวานก่อน
คือไม่ใช่อะไรปลายังไม่สุก
ลองท้องไปก่อน
ลองก่อน โอ้ยไม่ต้องลองท้องเลยเห็นหน้าเจ้าก็อิ่มใจแล้ว ต้องปิดเลยเหรอต้องหวานขนาดนั้น
หวานเกิน หวานตัดขาเลย หวานตัดขาเลย ผมคนละ ไม่บ่อยนะไม่บ่อยนะ เอา ไม่มีโอกาสบ่อยนะ นี่ถ้าไม่ได้มาก็ไม่มา
มันหาโอกาสยากนะ
ว่า สมัยเด็กๆไม่มีครอบครัวไป
ทุบบ่ทูนสิทุบบ่
จุบอยู่
ปกติอยู่ลาวผมก็ไม่มาสถานนี้ผมมาตาม
ไอ้คน
จุบอยู่
สบายหน่อยเลย จริง คือ มาแบบนี้มันไม่ได้เจออะไรคือถ้าไม่รู้จักมันไม่ได้รู้จักน้องนี่เข้ามานี่มันไม่มีอะไรนะมันไม่มีอะไรให้ถ่ายเลยนะมันมีแต่ป่า แล้วก็มีแต่ป่ามีแต่เขามีแต่นามีแต่โคลน ขนาดคนขี่รถผ่านกันยังไม่ได้มีเลยมาเจอตรง
แจ่วพันปลา
เนี่ยน้ำเนี่ยน้ำเซเนี่ยแหละ
นี่
คือระหว่างทางนี่ไม่มีคนเลยพี่นึกว่าแบบ ลงบ่อโคลนอ่ะใช่แบบเนี้ยไม่มีใครเลยพี่คิดในใจว่านี่ถ้าแบบรถเสียนี่ พี่ต้องนอนตรงนั้นเลย นี่กำลังทำใจก่อนนี่กลับไปนี่30 โลฮอดไหมกว่าจะถึงตลาดอาสะพอน
โอ้เดินทางเนี้ยกว่า
เกินเนาะ เกินกว่านะโอ้โหขับมานี่แทบจะไม่รู้เลยว่ามันไกลขนาดไหนเนี่ย ใครพามา เนี่ยกินด้วยกันนะครับ
เอามาไหม
ตอนแรกนะเอาตรงๆนะนี่พี่คิดว่าพี่คงจะมาครั้งเดียวไม่มาแล้วแต่พอมาเจอเจ้าอ่ะพี่คิดว่ายากกว่านี้พี่ก็จะมาให้ได้
แม่นบ่
ในกล้องนะคนมาให้สาวสมสุขกับ
ชิมหวานก่อน
หรือเปล่าใช่แล้วครับนี่โอ้มี FC รู้จักด้วยฝากเนื้อฝากตัวมากดติดตามเพจผมด้วยนะ FC น้องสองคนนะช่องน้องน่าจะมีคนตามเยอะกว่าช่องผมอีก
นิ่มสาว
นี่ไงมีแบบ นี่ไงมีคนรู้จักด้วยเนี่ยคุณพี่สมพร ปุ่มประเสริฐนะครับใช่สาวสมสุขหรือเปล่าครับใช่แล้วครับตัวจริงเสียงจริงครับ
มามา
พาผมมาตก
ไม่ได้ยินไม่เป็นไร
คันนาอยู่เมื่อกี้นี่เองครับ สำลักเลย ตัวเป็นๆเลยครับ มากินขนมหวานด้วยกัน
มี
สวัสดีครับทุกคนครับ
FC น้องซุก
โอ้ FC เราก็ดูช่องน้องด้วยนะ
ฝากขนมมาให้น้องซุกกินหน่อยเด้อ
ฝากอะไรฝากมาได้นะรอบหน้าเดี๋ยวผมจะมาอีกนะ
ฝากกล้วยแขกมากินหน่อย
เดี๋ยว กล้วยน้ำว้ามาให้บ่าวต้อยด้วยครับ กล้วยบ่าวต้อยมักกล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้ามาเคลือบกระเพาะด้วย เฮ้ยห
โคนทั้งนั้นเลย
วานตัดขาเลยบน
ไม่หวานเลย
เดี๋ยวหวานตัดขาเลย
อร่อยอ่ะ ถ้ามีน้ำก้อนจะจืดเลย เนี่ยกำลังดี
กินนะ กินมา น้องซุกร่วมงานกันเป็นครั้งที่สองแล้ว ซื้อกินตลอดเลยไอ้ก็มากินกันรสชาติ
เอาจริงเหรออร่อยนะ
แต่ ประเภทของหวานคือที่บ่มักที่สุดคือถั่วดำ
จริงเหรอ
กินบ่ได้เลย
โอ้
กินบ่ได้
สมัยเด็กๆผมก็ไม่ชอบนะแต่โตมาอร่อย
ถั่วดำกินบ่ได้เลย
แซ่บนะ
สาลีได้อยู่ ได้อยู่สาลี แต่มักที่สุดก็คือลอดช่อง
อืม
ถ้าแถวนี้มีอันแบบหมอน้อยเนาะ มีใบมา
อืมหมอน้อยนะ
อืม
แต่บ้านอ้ายในไลฟ์แต่บ้าน
มันทำง่ายนะน้ำมันเนาะเอามาคั้นเนาะ
เมื่อน้ำจะนาน
อืม
เอามาคั้น เป็นบุญ
แล้วก็ตั้งไว้มันก็จะเป็นวุ้นเนาะ ผมเคยทำ
แถวนี้บ่มี อันเนี้ย
คุณไม่เคยเห็นเนาะ
อืม
ไม่เคยเห็น
แต่บ้านอ้ายหลาย
หมอน้อยไม่มีมีหมอใหญ่ไหม
อย่างแล้ว
นี่อยู่สุขศาลา
น้องบอกไหม
อยู่โรงพยาบาล
น้องสุขทักทาย FC หน่อยครับ
สบายดีเด้อ
ฝากกล้วยแขกมากินกันเด้อ ฝากกล้วยแขกมากิน
คนสวยของผมนะครับโอ้โห FC บอก น้องสมสุขนะโอ้ น้องนิ่มน้องนิ่ม สวัสดี55คนด้วยนะครับไม่น่าเชื่อว่ากลางทุ่งนาไกลไกลผู้คนขนาดนี้ยังมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้เราได้ใช้ไลฟ์สดแบบ ไม่สะดุดเลยนะ สุดยอดเลยครับ เอาล่ะนอกจากสัญญาณเน็ตแล้วครับผมต้อง save แบตด้วยนะทุกคนดังนั้นผมจะไลฟ์นานไม่ได้รอติดตามชมคลิป นะครับคลิปยาวคลิปสั้นนะในทางช่อง YouTube แบกพุงไปเที่ยวกันด้วยนะครับ ใครที่เป็น FC น้องก็มาติดตามผมด้วยเด้อ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิป Subscribe ร่วมเดินทางไปด้วยกันครับแบกพุงไปเที่ยวครับ
ไข่กบ
อย่าลืมตามคลิปยาวครับบ่าย 3วันนี้
ไข่เขียดตะปัด
ลงคลิปเหมือนเดิมครับติดตามคลิปใหม่ได้ทุกวันครับไปแล้ว บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายกล้อง คนดู100 กว่าแล้วนะ